พี่เคยเห็น Rocco ที่เป็นสีบรอนซ์เงินหรือสี silver ไหม ถ้ายังไม่เคยเห็นนะครับวันนี้โฟกมีมาให้ดูนะครับก่อนอื่นเนี่ยต้องขอเล่าก่อนเลยนะว่า Rocco เนี่ยเขาจะผลิตแค่4สีเท่านั้นเอง สีแดงนะครับ Emotional Red นะครับ สีดำ Attitude Black Mega นะครับ สีขาวมุก Platinum White Pearl แล้วก็สีเขียวนะครับ Oxide Bronze Metallic หรือว่าสีเขียวเหนียวซับนั่นเอง เดี๋ยววันนี้โฟกจะพามาดู Rocco ที่เป็นสีบรอนซ์เงินครับ ตามมาเลย กับตัวนี้เลยนะครับ Rocco ที่เป็นสีบรอนซ์เงินของโฟกกับตัว Revo Prerunner 2.4 Mid นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาสีบรอนซ์เงินนะครับ ติดตั้งอุปกรณ์ของตัว roll bar ของ Rocco ตัวอุปกรณ์ตัวนี้เป็นของแท้นะครับผมพูดเลยว่าคันนี้น่าจะเป็นคันแรกและคันเดียวในประเทศไทยที่มีการแต่งรถออกมาให้เหมือน Rocco ที่เป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้ เดี๋ยวผมจะพามาอธิบายรายละเอียดรถคร่าวๆ แล้วเดี๋ยวพาไปดูไฮไลท์ของเราด้านหลังนะครับ ตัวรถนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Mid เนาะได้กระจังหน้าแบบ Rocco เรียบร้อย ตัวกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นสีดำด้านแบบนี้เลย ตัวไฟนะครับ ไฟเป็นไฟ LED มีมาให้เรียบร้อย มาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับ ไฟตัดหมอกมีมาให้ เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้านะครับ2จุดมีมาให้นะครับ เดี๋ยวตามมาทางนี้ครับ เดี๋ยวพวกพามาดูล้อจ้ะ ตัวล้อนะครับ ตัวล้อของเขานะครับ จะเป็นล้อแม็กขอบ 18 นะครับ ประกบมากับยาง Bridgestone นะครับ 265/60 R18 นะครับ ตามดูด้านหลังครับ ในส่วนของกระจกข้างมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ จะเป็นสีดำด้านมาพร้อมไฟเลี้ยวตรงนี้ครับผม ตัวกันสาดข้างติดมาให้เรียบร้อยนะเป็นของแท้จากทางโตโยต้าแน่นอนครับฟิล์มกรองแสงติดมาให้ครับ ตัวบันไดข้างมีมาจากโรงงานรองรับน้ำหนักได้เกือบ 200 กิโลเลย ตัวรองมือจับเทสลานะครับมีมาให้กาบข้างนะครับ ติดมาให้เรียบร้อยกาบข้างตัวนี้จะเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็จะมีราวหลังคามาให้นะครับราวหลังคาตัวนี้จะเป็นสีส้มรถเนี่ยก็จะคุมโทนอยู่3สีนะ ก็จะเป็นสีดำด้าน สีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีแดงจะคุมโทนแบบนี้เลย เดี๋ยวพวกพามาดูไฮไลท์ของเราด้านหลังครับ ตัวไฮไลท์ของเราด้านหลังนะครับ จะเป็น roll bar ของ Rocco นะครับ อันนี้โฟกเน้นย้ำเลยเป็น roll bar ของ Rocco แท้แน่นอนครับ ติดกับโฟกตัว roll bar นะครับเขาจะเป็นสีดำด้านนะครับ ตัดกับสีที่ออกเป็นเทาๆตรงนี้นิดนึงทำให้รถของเราเนี่ยดู luxury ดูเรียบหรูดูแพงมากขึ้นนะครับ แล้วตัวรถเนี่ยปกติถ้าเป็นรุ่น Mid เนี่ยข้างหลังเขาจะโล่งนิดนึง ยังไม่เต็มไม้เต็มมือเนาะแต่พอติดตัว roll bar ของ Rocco เข้าไปเนี่ยรถเนี่ยจะดูเต็มไม้เต็มมือมากเลยนะครับผม ตัวอุปกรณ์ตกแต่งนะครับ บางคนอาจสงสัยว่าตัว roll bar เนี่ยเป็นอุปกรณ์ค่อนข้างชิ้นใหญ่เนาะเรื่องการติดตั้งใหม่เข้าไปเนี่ยจะติดตั้งได้สมบูรณ์ไหมจะติดตั้งได้ดีไหมผมแจ้งตรงว่าตรงนี้นะครับติดตั้งโดยช่างมืออาชีพเลย ช่างของโฟกเนี่ยติดตั้ง roll bar ของ Rocco มามากกว่า100คันเลยนะครับ เรื่องรอยต่อนะครับ เรื่องรอยต่อต่างๆอยู่ตรงนี้นะ เรื่องรอยต่อต่างๆนะครับเรียบเนียนไปกับตัวรถ ไม่มีกระเดิดออกมาจากตัวรถแน่นอนนะครับ เรื่องวงจรไฟนะ roll bar แท้ของ Rocco นะครับต้องมีวงจรไฟด้วย roll bar เนี่ยสามารถเปิดไฟได้ วงจรไฟไม่ต้องพูดถึงนะครับ เก็บสายให้ดีนะครับ ไฟเปิดปิดได้ปกตินะครับ เรื่องความแข็งแรง เดี๋ยวโฟกลองโยกให้ดูสักนิดนึง เรื่องความแข็งแรงทนทานสังเกตว่าโฟกโยกแรงมากเลยนะ ไม่เขยื้อนเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องความแข็งแรงทนทานเลยครับ เดี๋ยวโฟกจะพาดูรอบรถสักหนึ่งรอบนะครับ ถ้าพี่ๆคนไหนนะครับอยากได้รถสวยปลอดภัยนะครับติดตั้งโดยช่างมืออาชีพดูแลการแต่งรถโดยเซลล์ที่มีประสบการณ์การแต่งรถสูงนะครับได้ทั้งรถสวยปลอดภัยแบบนี้ไปเลยนะครับโทร 0816656987 หรือว่าสามารถแอดไลน์ ID นะครับ @toyota โปรดี นะถ้าพี่ๆคนไหนกลัวพิมพ์ตกหล่นไปนะผมจะทิ้งไลน์แอดไว้ที่ควันรถนะเดี๋ยวพี่ลองสังเกตที่ควันรถดูนะครับขอบคุณมากครับ